เอ้ยพี่ตูพี่ตูมีคนมามีคนมามีคนมามึงเด็กไหนวะเด็กไหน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 ออกอ๋อพูดเดืดกันพูดเดียดกันพูดเดือดกันพูดเดดกันอเดเดกันไเมนล้อช่ไห้อะ้อก็เยิงล้อก็เลยยอก็เลยยิอก็เลยงล้อก็เยยิงล้อก็เลยย้เลยยล้อก็เลยยงล้อก็เลง้อก็เยไิ้ก็เลย้ก็เง้อก็เลยล้ก็เลิก็เอก็เงเลยไก็เอก็เยเลยไ้เ้ ล้งลงเลยลงเลยวะปชาชนปชาชนชาชนระชาชนระชาชนป่นเอาชาชนชาชนวัวหมดเดี๋ยวคนรถะีโี่ือตนตันมึงไปหาลูกมึงาลูกมึงหาลูกเ้ยมันโดนปนปน มันดับเลยล้ม <left> ล้งล้งล้มล้มล <line> ้ม <x> ล้มล <kind abonn> ้มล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 มล้มล้มล้มลมล้มลมล้มล้ม้มล้มลมล้มล้ล้ล้มล้มล้งล้ล้งล้มล้ล้งล้ล้ล้เล้ล้มล้มลมล้มล้มลมลล้มลลล้ล้ลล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 ล ไม oh. oh. ่พิมพ์มาเองก็พี่ใส่หมดเลยมาขึ้นมาขึ้นมาคือมาข้นาขาเราจะชนใช่ไหมเราเราจะปั่นบนรถใช่ไหมกดคิเลเลยนะพี่ถ้าได้ปั่นป้น้นหนงขึ้นหนึขึนึงขึ้นหนึงขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นห่งขึ้นหนึ่งขึ้นหงขึ้นหนึ่งขึ้นนึงขึ้นหนึ่งขึ้งขึ้นหึงขึ้หขึ้นึงงข้น่ขึ้น้น่นึ่ มันขึ้นมาบนแล้วไม่ปันวกูมันไม่ชอบผัหวงกูมีปืนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลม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 มันแหลมมันแหลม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  สัตว์ขับหนาดเด็กช่างยกพวกตีกันเยกพวมตายก่อนไปถึงมาดิฟันโอ้รถไต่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 น้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะโอ้ยน้ำหนักเยอะน้ำอะขับรถก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้เชียงใช่ไหมเฮ้ยนี่นีเหรอติดคนขับเลยติดไปไม่พี่รถมันไม่ดีน้ำหนักเยอะโอ้ตกตกหมดเลยอ้อนหมดเลยจับหนึ่งจับหนึ่งมาดิหนึ่งเนี้ยลงมิดหนึ่งลงมิกหนึ่งโชบโชบโชบผู้โชคโชค จบบบบบบบไก่หนึ่งไก่หนึ่งไก่หนึงอาพี่ตู่อาพีพีทมานี่ยยังมนเรื่องอะไรเราอะแตกแตทผมจะไม่ตายแลวพี่ไอเดียวมันบอกว่าโชบปุ๊บมันเอาผมไปด้วยเดี๋ยวด้วยอายุตี้อายุตีเยอะเหรอรอรอชบรอชมชมรอเต็มเอ้ยกต้กกรตุกกระตกกตุก ลองซ้อมบ้างหน่อยดึงลองซ้อมเออดึงดึงกบเมือดึงไปมือดึงมือดึงมือดึงมือหน่อยดึงมือหน่อยดึงมือหน่อยดึงมือห่ดึงมือน่อดึงเออดึงมือหน่อยใส่ก็ได้ดึงมือคนโดนตกรถะคนโดนตกรถะแปูยูหลังขับมากูยังไปดึงเบงมือเบ่งมือยังไงวะ รถไปไกลลิฟต์เหมือแรงสองคนเลยนี่ยื้ยื้ยื้อทุกท่านโอ้โหไกลเลยทุกทานล้อลู่ล้อเกียเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วชนชนต้นไม้หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วพี่จะซ้อมอะไรอย่างงี้นะแล้วแล้วช้างมึงขี่รถรปัสสาวะอะไรมึงลงรถแล้วมึงเบกมือไว้เนี่ยไหลไหลย่าเราเลยยังเรามาหกนะเรามาหกไปกับสี่วะเอาชิบหายแล้ว มันที่ตัวพี่เล่นแม่งก่อนเลยเล่นแม่งก่อนเลยแล้วกันมาดีมาดีมาดีตัดยังแม่คุณน้องกูคุณํำน้องกูยังแม่ทำน้องกูแตกแตกแล้วแตกเขาหนึ่งโอ้โหมาดีมาดีตาปาเยี่กูเชียวแล้วไอ้ตัวต่อไ